หัวใจ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวคนสวยด้วยนะครับ
หัวหน้าทีมครับ
สวัสดีครับนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างนะครับ กระติ๊บน้อยพระรามสองนะครับพบกับครู ยืนคู่กับครูก้องบุรีรัมย์นะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นป๋าโดมนะครับคนรักตะกร้อนะครับของร้อยเอ็ดนะครับยืนคู่กับเจ้าบอลนะครับ ป๋าโดมก็มีดีกรีเดินสายนะครับครูก้องนี่ก็เป็นนักเตะเดินสายนะครับชิงเงินล้านมาแล้วนะครับก้องบุรีรัมย์นะครับ
ดีกีไม่ธรรมดาครับป๋าดมก็
กระติ๊บน้อยก็เดินสายนะครับค่ายพุทธบูชานะครับ
ต้องบอกว่าดูเขาที่ครับแถวภาคอีสานนี่แกไป
พุทธบูชาในกรุงเทพนะครับเป็นคนละเอียดนะครับสำหรับเจ้ากระติ๊บนะครับอำเภออาสามารถนะครับ
นะครับ บอกว่าตาสีตาสาไม่รู้
เจ้าบอลนี้นะครับเบอร์16นะครับเป็นน้องพี่พายุสังน้อยนะครับตัวเตะลีกนะครับพายุสังน้อยนะครับ
อย่างน้องบอลนะ
เจ้าบอลนี่ก็ดีกรีนะครับแชมป์กีฬามหาลัยนะครับ
นะครับดีกี
กีฬามหาลัยนะครับเจ้าบอลนะครับ
กระติ๊บเองนะครับ ช่วงที่สดๆเองก็โอ้โหต้องบอกว่าแปรร่างข้ามปีนี่ไม่ธรรมดา
เพิ่งเล่นด้วยกันครั้งแรกนะครับสำหรับป๋าโดมกับเจ้าบอลนะครับครั้งแรกเลย
อย่างกล้องเองก็ไม่ธรรมดาครับ
นะครับ ก็มาชมกันนะครับว่าใครนะครับ
เป็นตะกร้อเดี่ยวที่โอ้โหชนะเอกตุรามั่ง
สวัสดี29 user นะครับก
นักมวน็โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ
สวัสดีครับนะครับ ก็สามารถรับชมย้อนหลังอีกหนึ่งช่องทางนะครับแอดมินเจมส์ตะกร้อบ้านลุยสามบ้านเฮานะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
YouTube นะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับเพิ่งทำนะครับสำหรับ YouTube นะครับถ้ามียอดผู้ติดตามนะครับ ใกล้จะครบแล้วนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ
0 0
FC ช่อง ตะกร้อบ้านๆนะครับป๋าโดมเปิดนิ่งยกสวยลูกนี้ไม่เหลือนะครับเจ้าบอลนะครับ ดูก้อง บุรีรัมย์เตะนะครับเตะแต่ละทีนะครับเหมือนตะกร้อจะแตกนะครับก้อง บุรีรัมย์เตะนะครับเพราะว่าเตะแรงมากนะครับก้อง บุรีรัมย์นะครับ เป็นตัวเตะ อาชีพเหมือนกันนะครับสำหรับก้อง บุรีรัมย์นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ
1 0
1-0 ครับ ป๋าโดมเสิร์ฟยอดโอ้โหกะทิเปิดได้นะครับนิ่มๆตรงนี้ ก้อง บุรีรัมย์ นี่แหละครับ เคยยืนคู่แต่กับพี่นกบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็มายืมกับกระติ๊บนะครับพระรามสองนะครับวันนี้นะครับก้อง บุรีรัมย์นะครับ คือนักตะกร้อทุกวันนี้นะครับคือรู้จักกันทั่วประเทศไทยแล้วนะครับถ้า
1 1
คือเดินสายกันโมโหตาสายมาป๋าโดมเปิดได้นิ่มๆลูกนี้เจ้าบอลโอ้โห <laughs> ป๋าโดมคิดว่าเป็นเจ้าอาร์มหรือเปล่านะครับยกแบบนี้นะครับ <laughs> เพราะว่าไอ้อาร์มมันเตะอย่างนี้นะครับ <laughs> อาร์มร้อยเอ็ดนะครับเขาจะเตะลูกสั้นๆนะครับ ไม่เป็นมะเร็งไม่เป็นมะเร็งนะครับ <laughs> ขาไม่เป็นมะเร็ง
2-1
2-1สวัสดี13 user นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตัดสายไปกูกล้องเปิด โอ้โหผมจะหลบไปไหนตรงนี้โอ้โหประทันอีกแล้วประถึงอีกแล้ว สวัสดีครับนะครับ รอบ8ทีมนะครับนี่คือคู่สุดท้ายนะครับ ทีมที่เข้าไปนะครับเก่งบอลนะครับ
2-2
เข้าไปรอในรอบ4ทีมแล้วนะครับ2-2นะครับเอ้าป๋าโดมหลุดทันหรือเปล่าลูกนี้เจ้าบอลครึ่งรอบโอ้โหเรียบร้อยนะครับ โอ้โหได้เฉยนะครับ4ครั้งนะครับ
4 ครั้ง
มาชมกันต่อนะครับสวัสดี54 user นะครับ
3-2
3-2ครับ ป๋าโดมตัดสายไปเอ้าเจ้ากล้องเปิดได้นะครับต้องเล่นเองแล้วแหละแบบนี้ โอ้โห นะครับตอนนี้สวัสดีครับมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับ ชอบฝั่งไหนครับแอดนะครับก็ คือชอบทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าเล่นดีนะครับ แต่ฝั่งกระติบกับโกกองนะครับน่าจะ
3-3
อยู่เหนือหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวเตะนะครับ สวัสดีครับน้องสวัสดีครูภูมินะใหญ่ไก่ชนนะครับสวัสดีครับนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับ1แชร์จากครูภูมินะครับสุรศักดิ์
4-3
แอดมินเตะคู่ไหนครับแอดมินไม่ได้เตะครับวันนี้นะครับเมื่อวานเตะไปแล้วที่กาฬสินธุ์นะครับโอ้โหกระติบยกสวยแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับ คือตอนนี้นะครับถ้าครูก้องเตะแบบนี้นะก้องเตะโหดครับผมใช่ครับหัวหน้าห้องครับ ใช่ครับผมก้องเตะโหดมากครับเตะแรงจริงครับ เตะแต่ละทีเหมือนตะกร้อจะแตกเลยนะครับ
4-4
กระติบเตะโอ้โหเข้าช่องกลางป๋าโดมทันไหมต้องแก้ไขนะครับต้องแก้ไขเอาทำโทษเลยลูกนี้โอ้โหจ่ายสั้นๆนะครับเหมือนเป็น work กันมาก่อนนะครับ ก้องบุรีรัมย์กับกระติบนะครับน่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับ
5-4
5-4ครับ ลูกเสิร์ฟกระติบแน่นอนอยู่แล้วนะครับลูกเสิร์ฟดีนะครับตัดยอดมาป๋าโดมเอ้า โอ้โหป๋าโดมหลุดอีกแล้วนะครับ ป๋าโดมนะครับเคยยกให้แต่เจ้าอาร์มนะครับกระตุกสั้นๆนะครับเจ้าอาร์มนะครับเตะไม่ยากนะครับเจ้าอาร์ม
6-4
6-4นะครับกระติบน้อยโอ้โหตัดมาเอาพลิกตาข่ายนิดนึงแต่ยังได้ลูกนี้เจ้าบอลเรียบร้อยนะครับ เจ้าบอลตัวเตะซ้ายนะครับเป็นน้องชายของพายุสั่งน้อยนะครับนี่นะครับเตะซ้ายนี้นะครับ อายุยังน้อยนะครับอนาคตไกลนะครับแชมป์กีฬามหาลัยนะครับ
5 6
5-6นะครับ ป๋าโดมตัดไปทางเจ้ากล้องเอาหลุดออกไปหลังนะครับยังทันหรือเปล่า โอ้โห กระโดดนะครับ สูงเท่าตัวเลยนะครับ2 เมตรได้นะครับลูกนี้ โอ้โหการลอยตัวนะครับฟิตมากนะครับสำหรับก้องบุรีรัมย์นะครับ คือตอนนี้สดมากนะครับพร้อมที่จะลุยนะครับในสายเดิมพันแล้วนะครับ สำหรับครูก้องบุรีรัมย์นะครับ
7 5
7-5ครับ ตัดสายมาป๋าโดมหนึ่งยังไงลูกนี้โหลยเข้าไปสวยลูกนี้เจ้าบอลก็ไม่เหลือนะครับ เอาแล้วนะครับคือเกมเริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นหัวใครไหมครับน่าจะไม่เห็นนะครับเพราะว่า นั่งข้างหน้านี่น่าจะเป็นเจ้าแบงค์สุรินนะครับแบงค์ต้อมแบงค์สุรินนะครับ คู่ฮอตในอีสานนะครับหนึ่งคู่นะครับต้อมแบงค์นะครับ6-7นะครับ6-7แล้วนะครับสกอร์นะครับตามขึ้นมาติดๆนะครับ
6 7 6 7
6-7ลูกนี้โอ้โหตัดยอดไปเอาจากกองเปิดได้นะครับเรียบร้อยโอ้โหไม่พลาดนะครับแบบนี้นะครับ เตะเต็มข้อรอเต็มแข้งนะครับ ขอบคุณสำหรับ1แชร์นะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
8 6
8-6ลูกนี้ยังไงเอาเปิดหนึ่ง โอ้โหป๋าโดมยกสวยมากลูกนี้ไม่พลาดนะครับ เริ่มจับจุดกันได้แล้วนะครับคู่นี้ไม่เคยยืนคู่กันนะครับเจ้าบอลกับป๋าโดมนะครับ ป๋าโดมเริ่มจับจุดนะครับ
7 8
7-8นะครับสกอร์ตาม1แต้มนะครับ จะทันไหมลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟออกเองเลยนะครับ คิดว่าจะโยงหลังนะครับแต่เสิร์ฟออกเองเลยนะครับ
9 7
9-7นะครับ ตัดยอดมาเอ้าเจ้าบอลสะดุดนิดหน่อยแต่ยังได้นะครับลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับ คือถ้ากระติบหลบทันน่าจะออกนะครับลูกนี้ ป๋าโดมสู้ๆครับกระติบ
9
เซตถึงบอลน้อยเปล่า ยังไม่ถึงนะ คือต้องแลกกันนะครับ กระติบ กับ ครูก้องนี่คือมีสิทธิ์ทั้งหมดนะครับในรอบนี่เข้ารอบ4 ทีมนะครับ
เติม อย่าเลยเส้นนะครับ
คือในรอบ8ทีมคือวัดกันเต็งๆแล้วนะครับ
อันนี้ได้ครับ
คู่ไหนครับยืนคู่ไหนครับเมื่อวานนี้ผมยืนคู่เด็กนะครับโอ้โหเสิร์ฟไปทางกระติบเปิดได้ยกสวยลูกนี้
9 9
โอ้โหเน้นๆเลยฝังๆนะครับลูกนี้ ไม่ต้องเกี่ยวกันแล้วครับแบบนี้ วัดกันที่ลูกเสิร์ฟและลูกเตะนะครับ แอดมินเสิร์ฟดีครับเมื่อวานโอ้ ต้องขอบคุณนะครับที่ชมนะครับแต่ว่าผมเสิร์ฟ
10
ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
9
ฟุกครับผมขอบคุณครับคุณวัดนะครับขอหนึ่งแชร์นะครับจากคุณวัดนะครับ กระติบน้อยนะครับลูกเสิร์ฟทำงานแล้วนะครับ คุณพรสวรรค์นะครับป๋าโดมสู้ๆครับขอบคุณครับนะครับขอ1แชร์นะครับจากคุณพรสวรรค์นะครับขอบคุณครับนะครับ <coughs> ป๋าโดมนะครับ เพิ่งได้ลงนะครับได้ยินข่าวว่าป๋าโดมได้บายมาตลอดเลยนะครับสำหรับป๋าโดมทีมป๋าโดมนั่นบอกคุณโชคได้บายมาตลอดหรือเปล่าครับ
11 9
โอ้ ผมมีทีม อ๋อครับครับ จัดไปครับขอบคุณครับนะครับจัดไปครับน้องวัดนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ป๋าโดมจะเสิร์ฟยังไงนะครับ
10 11
10-11นะครับตามอยู่1แต้มอีกแล้วนะครับ ตัดเข้าช่องกลางไปโอ้โห
ลูกออกครับ
กรรมการขานว่าออกนะครับ ดูเหมือนว่าจะดีนะครับแต่ว่าก็ออกนะครับเพราะว่าอยู่คนละฝั่งนะเพราะว่ามีกรรมการไลน์แมนจับเส้นอยู่นะครับ12ตัดสายมาเอาคืนนะครับลูกนี้โอ้โหกระติบน้อยนะครับ
2 10 เปลี่ยนแดนครับ
เรียบร้อยนะครับสำหรับกระติบนะครับ
ดีครับ
วัดกันรอบ4นะครับไม่รู้ว่าจะเจอเก่งบอลไหมนะครับสำหรับกล้องติ๊บนะครับ โอ้ลูกเสิร์ฟนี่ตั้งแต่เทพโยไม่อยู่นี่เอาผู้กองสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องขอครับกินได้เลยครับ
พี่กระติบน้อยนะครับตั้งแต่เทพโยไม่อยู่เอาลูกเสิร์ฟ3มิติมาใช้แล้ว เทพโยไม่อยู่นี่ เสิร์ฟดีมากนะครับ ลูกเสิร์ฟกระติบน้อยพระราม2นะครับ ภาพเสียงน่าจะชัดเจนอยู่นะครับ กระติบเวทถึงบอลน้อยเปล่าครับยังไม่ถึงนะครับ <laughs> ถ้าจะพูดถึงยังไม่ถึงนะครับ คือลูกทำมันต่างกันนะครับ พื้นนี่น่าจะสูสีนะครับแต่ลูกทำ คือเทคนิคการเล่นของนักกีฬาแต่ละคน มันต่างกันนะครับ กระติบเวทถึงบอลน้อยไหมอ๋อยังไม่ถึงนะครับอ๋อ คือถ้าให้เตะกันก็คงเตะกันไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้า จะวัดกระติบใส่บอลน้อยนะครับยังไม่ได้นะครับ
นักกีฬาพร้อม 13 10
13-10นะครับมาดูนะครับ ตัดซ้ายไปออกนะครับกระติบนะครับ พรุ่งนี้นะครับรายการที่บ้านกระติบน้อยนะครับอยู่ที่อำเภออาสามารถนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมี12ทีมนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไปถ่ายให้ชมหรือไม่นะครับพรุ่งนี้
11 13
11-13นะครับมาชมปลาโดมโอ้โหตัดยอดมาเอากระติบเปิดนิ่มๆลูกนี้โอ้โหยกสวย โอ้ไม่พลาดครับแบบนี้นะครับ โอ้โหกระโดดสูงมากนะครับสำหรับครูก้องบุรีรัมย์นะครับ คือตอนนี้พร้อมสดที่จะลุยเดี่ยวนะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวนะผันตัวจากตะกร้อคู่มาเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ
14-11
อยากเล่นตะกร้อเดี่ยวนะครับสำหรับก้องบุรีรัมย์ตัดยอดไปเอาเจ้าบอลเปิดสะดุดนิดหน่อยแต่ยังได้นะครับ โดนเกี่ยวเฉยนะครับ ติดขาล่างนะครับ จัดไปครับผมจัดไปครับสวัสดีครับนะครับจัดไปนะครับ
12-14
12-14นะครับมาชมลูกนี้เอายังไงเปิดเอากระติบเปิดได้ยกเข้าไปล้นนะครับ บอลเล่นเองโอ้โหเตะออกนะครับลูกนี้ แอดมิน ครูโชคขึ้นเงียบ แค่ สงขาชัดเจนมากโอ้ขอบคุณครับคุณพันนีนะครับสวัสดีครับนะครับครูโชค คือได้ใบมานะครับได้ใบมา
15-12
เข้ารอบ8นะครับ ยังไงลูกนี้โอ้ออกนะครับ
ลูกออก
ขอบคุณครับนะครับขอหนึ่งแชร์นะครับจากคุณพันนีนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ
13-15
13-15นะครับตามอยู่2แต้มนะครับสำหรับทีมครูโชคนะครับ โยงหลังมาจากกองเปิดนิ่มๆลูกนี้กระติบยกสั้นๆลูกนี้กระตุกเลยนะครับ คือเวทครูก้องตอนนี้นะครับกำลังไต่เวทอยู่นะครับในตะกร้อเดียวนะครับชนะเต้จุฬามาแล้วนะครับ
16-13
ไม่รู้ว่าจะได้เตะกับใครอีกนะครับมาชม ตาซ้าย ป๋าโดมยังได้นะครับยกสวยๆลูกนี้ เรียบร้อยนะครับโอ้ไอ้ครับ นะครับ วันนี้มาด้วยกันนะครับกับ โอ้โหป๋าโดมนี่มาด้วยกันกับเจ้าอามเจ้าฟุกละเอียดนะครับฟุกละเอียดแพ้ให้กับเจ้าอามแล้วนะครับได้เจอกันเองนะครับจับฉลากกติเปิดหนึ่ง
14
โหลยเข้าไปสวยมาก เรียบร้อยนะครับ ใครจะรับครับเตะแบบนี้นะครับเตะเต็มข้อนะครับเตะแรงมากนะครับ สำหรับก้องบุรีรัมย์นะครับ
17-14
17-14โอ้โหโยงหลังไปอาจจะบอลเปิด ป๋าโดมยกเข้ามาเน้นๆโอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยกระติบน้อยนะครับ รับไม่ได้นะครับลูกนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับ YouTube นะครับแอดมินเจมส์ตะกร้อบ้านบ้านลุยสานบ้านเฮาครับ
15-17
มาชมป๋าโดมโอ้โหตาซ้ายมากเอาเจ้ากล้องเปิดเล่นเองแน่นอนลูกนี้กระตุกเรียบร้อยนะครับ คือตะกร้อนะครับน่าจะแกะได้สามบันนะครับน่าจะหลวมไปแล้วนะครับ ถ้าภาษาอีสานก็เป็นแล้วนะครับตะกร้อแล้วไปแล้วนะครับ เตะเพราะสามมือแล้วเลยนะครับแต่เตะแห้งมาเนี่ยนะครับ
18-15
18-15นะครับ ตัดหัวเน็ตเอาป๋าโดมเปิดได้เจ้าบอล เรียบร้อย มือแดงแล้วครับมือแดงแล้ว เอาแต่มือรับ นะครับมาดูป๋าโดมจะเสิร์ฟไล่ตามขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ
16-18
16-18นะครับ ป๋าโดมจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหไม่ข้ามนะครับลูกนี้นะครับ สกอร์จบที่25แต้มนะครับสำหรับ2ทีมนี้นะครับ
9-16
19-16นะครับจบคู่นี้ก็จะเป็นรอบ4ทีมแล้วนะครับยังไงลูกนี้ป๋าโดมยกสวยเรียบร้อยนะครับไม่ต้องเกี่ยวกันแล้วครับแบบนี้ แบตเตอรี่น่าจะถึงนะครับ น่าจะถึงคู่ชิงชนะเลิศนะครับแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวจะเอาอีกโทรศัพท์อีกเครื่องนึงถ่ายนะครับ
17-19
17-19นะครับยังทันนะครับยังทันนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับตัดสายมาเอาจากกองเปิด โอ้โหนิ่งนิ่มโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เตะดีจริงนะครับสำหรับก้อง บุรีรัมย์นะครับ คู่ต่อไปใครครับแบทคู่ต่อไปเป็นรอบ4ทีมนะครับคือคู่นี้ใครชนะก็เข้าไปรอบ4นะครับคู่สุดท้ายแล้วนะครับ
20-17
กระติบเสิร์ฟออกนะครับ คู่สุดท้ายแล้วนะครับในรอบ8ทีมนะครับ ใครชนะก็เข้ารอบ4นะครับ ทีมที่เข้าไปก็เป็นเก่งบอลนะครับเก่งบอลก็เข้าไปรอแล้วนะครับก็เป็นก๊อตอาร์ม101นะครับเข้าไปรอแล้วนะครับ
18-20
18-20แล้วก็คู่เบลกับเจ้าปื้มนะครับก็เข้าไปรอแล้วนะครับในรอบ4ทีมนะครับ ยังไงลูกนี้ยกสวยโอ้โห กระโดดสูงมากนะครับ โอ้ กระโดดสูงขนาดนี้นะครับ
21-18
21-18นะครับ มาดูกระติบน้อยตัดเข้าช่องกลางไปไม่มีใครรับครับลูกนี้นะครับ เสิร์ฟดีมากนะครับ กระติบน้อยพระราม2
22-18
22-18นะครับมาดูกระติบจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดสายไม่ข้ามครับ
19 22
19-22นะครับตามอยู่3แต้มนะครับ ป๋าโดม กะจะตัดยอดนะครับ ก้องบุรีรัมย์นี่ก็สดเหลือเกินนะครับตามสายตานะครับสดมากนะครับ ไม่รู้ว่า เวทต่อไปนะครับก้องจะได้ต่อยกับใครนะครับ
23 9
มาดูกระติบเสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วนะครับ คือแต้มนำห่างอยู่3แต้มนะครับเล่นสบายใจอยู่นะครับตอนนี้นะแต่ถ้าตามแต้มตามขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับกดดันแน่นอนนะครับ
20 23
20-23นะครับ ป๋าโดมยิงเข้ามากลางเอ้า สะดุดนิดหน่อยก้องบุรีรัมย์โอ้โหเตะเข้าข้อจนได้นะครับเพราะว่ามันสูงเกินไปนะครับ มันสูงเกินไปนะครับ เอาเก้าอี้ออกให้นักกีฬาก่อนนะครับ เพราะว่า <coughs> ป๋าโดมเล็งไอ้กิ่งไม้ข้างบนหัวแล้วนะครับ
23
ถ้าโดนกิ่งไม้ตกลงมาได้เอาจริงครับเอาจริงครับ คือ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเล็งกิ่งไม้บนหัวนะครับเพราะว่าคือโดนกิ่งไม้นี่เล่นตามธรรมชาติเลยนะครับป๋าโดมเล็งกิ่งไม้เลยครับเสิร์ฟใส่กิ่งไม้จริงๆด้วยนะครับ พี่เต้พี่น็อตเตะยังครับพี่เต้พี่น็อต น่าจะ คือไม่เห็นเตะนะครับผมมาทันรอบ8ทีมนะครับ ผมมาทันรอบ8ทีมพอดีนะครับ
ต่อไปถ้าเจตนาเตะโดนต้นไม้ไม่ให้นะครับ ต้นไม้ไม่ได้ครับ
<laughs> ป๋าโดม กรรมการเตือนเลยนะสำหรับป๋าโดม
24 21
ป๋าขาเป็นมะเร็งเตรียม โอ้โห เตะดีนะครับ ก็ยังอยู่ในอาการเดิมอยู่นะครับน่าจะ ตกใจตั้งแต่ซูเปอร์ไฟท์มานะครับสำหรับป๋าโดมนะครับ ขาเป็นมะเร็งนะครับ <laughs> เลี้ยงใส่งาใหม่
22 24
22 24นะครับ ตัดยอดมากระติบลากเล่นเองหรือเปล่าเอายกสั้นๆให้เจ้ากล้องเรียบร้อยนะครับเกมนะครับ
เกมครับ
โอ้โหเป็นครูก้องกับกระติบพระราม2นะครับเข้าไปรอในรอบ4ทีมนะครับ คู่ต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวยังไงก็รออย่าลืมติดตามไว้นะครับ โอ้ครูก้องสดครับ
ตัวแทนนะครับ
สดอีหลี
จับฉลากประกบคู่นะครับเดี๋ยว
นะครับสดจริงๆนะสำหรับครูก้องนะครับ
เวลาประมาณ 10 นาที 20 นาทีนะครับ
อ๋อ รอจับฉลากนะครับก็อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับขอบคุณครับนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ
ส่งตัวแทนมาจับฉลากก่อนนะครับ